แฮะ <laughs> นี่ยังตื่นมาแล้วมาอยู่นี่แล้วบ่ลูก เลย สบายดีป้าลุง FC ทุกๆ ท่านเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ ป้าลุงเด้อ <laughs> เฮ็ดหยังอะนะ บ่ลูก ตื่นมาแล้วมายืนสำมาแจกเด้อบ่ หึ หึ ไถ ไถลูก หึ จ๊ะ ตื่นตอนนี้แล้วสิไปนอนจักโมงบ่ หึ มาลูก อีหล่า อีหล่าวาสนา อีหล่าเอ้ย ไถลูก บ่ ย่างเลาะตาม หึ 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 ไปไส ถ่ายลูก ป้อนข้าวแล้วละบาดนี้ง่วงนอนพี่น้องเนาะ เพิ่นกินข้าวนำกะบ่ทัน ง่วงอยากนอน แม่จ่อยไปอาบน้ำมาเลย นั่งกงมักอยู่ ยากเนาะ จักสิปะแม่นำผู้ใด เพิ่นเห็นเพิ่นนอนอยู่เลยไปอาบน้ำ อาบน้ำมานั่งขมอกอยู่ <laughs> แม่มานั่งอยู่โต๊ะแป้ง ออกมายืนอยู่นี้ พ่อบุญก็ยังบ่ลุก ป้าลุงเอ้ย มีแต่นอนจ้ะ นักหัวมิ่งๆ เข้าเพิ่น ไม่หยัง เป็นหยังลูก หึ อุ้ย อุ้ย แต่ บ่ท้วงก็ได้จ้ะ บ่ท้วงก็บ่ท้วงจ้ะ หืม ตื่นไม่ได้นอนนะ เฮ็ด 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 อะเชื่อน อยากจามบ่ อยากจาม อยากจามบ่ เฮ็ด เฮ็ด เชื่อน ใช่ ไปเมืองพ่อบุญปะ ไปออกไปเมืองพ่อบุญปะ เป็นจั่งใด พ่อบุญกะนอนแต่ท่านี่ บ่ได้อันหยังเลย พ่อบุญ พ่อ เฮ้ย บ่ระคายแน่บ่ จักเว้าหยังบ่ได้ยิน ใช่ลูกใช่ มึงไงพ่อเจ้านะ ป๊าป๊า ป๊าป๊าเจ้านะ หึ มีแต่นอนกับนอน ใช่ลูก ใช่ ใช่ หนักหัวบ่พ่อ มีแต่เงือกหัวอย่างเดียว แต่นอนอยู่นี่ มันมืดเบ้น ข้าวให้กินหน่อยนึง ใช่ลูก ใช่ ไป ใช่ ไป โดย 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 พ่อบุญนะ ไป ใช่ ไป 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 ว้าย เห็นนอนเอ็นแท่นอยู่แท้นี่วะ ฮะ ของก้นอยากอยู่แต่ห้องอันนี้นะ ของก้นไม่อยากออกไปไสนี่นะ โห จำข่าวมาแล้วกะ นอนแอบยิ้มแต่เล็กน้อย ยิ้มเปื่อยเปื่อยเปื่อยอันนี้ ว่ะ เอาละ <laughs> อีหยังอันนี้ ยิ้มเปื่อยๆ อยู่บ่นี่ อีเด้ แอบยิ้มอยู่ผู้เดียวบ่ บ่ ผู้ใดผู้ใดคนกันนะ ผู้ใดผู้ใดผู้ใด ชึ่งแน่ ชึ่งแน่ บ่ นี่ แอบยิ้มอยู่ผู้เดียวนี่ แอบยิ้มอยู่ผู้เดียวนี่ อี บ่ ยิ้มเปื่อยๆ ยิ้มเปื่อยๆ นี่บ่ล่ะ เฮ้ย เฮ้ย พวกไหนสบู่นะ เสียลอยบ่ บ่ ไม่สิดึงนู่นน่ะ ฮะ ໃຫ້ລູກ ໃຫ້ ໃຫ້ ຫື ຫື ເອົ້າ ຄ່ອຍນອນລົງໜຶ່ງກວ່ານະ ນອນລົງກະ ຕຶ້ມລົງແຮງກະເດຍ ຕຶ້ມລົງແຮງກະເດຍ ຄ່ອຍແດ່ ຫື ເອົ້າ ນອນຈ້າ ນອນ ຢ່າອົມເດີກາຕູນ. ໃຊ່ຕົວນອນເຈົ້ານະ ຕົວນອນຕົວເຈົ້າມັກຢູ່ໃສ? ຮະ ຕົວໃດອີຫຼ້າມັກ? ເບິ່ງແມ່ໄປຫາໃຫ້ເບິ່ງ ແມ່ນບໍ່ ຕົວເຈົ້າມັກແມ່ນບໍ່? ນີ້ ໄກ່ທະເລີຢູ່ນີ້. ເອົານ້ຳ ກິນບໍ່ນ້ຳ? ນ້ຳໄດ້ລູກ ນ້ຳ ນ້ຳແບບນີ້ເພິ່ນບໍ່ຢາກພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ແມ່ກິນແບບນີ້ ຜູ້ ຊອບຕູນ <laughs> ນ້ຳໄດ້ລູກ ກິນຫຼາຍໆ ນ້ຳ ກິນໂລດ. ບໍ່ໄດ້ໂທດິນນຳແມ່ຕູ້ຈ້ອຍຫຼາຍມື້ແລ້ວ ວາສະໜາບໍ່ສຳບາຍ ບໍ່ສຳບາຍເຊົາແລ້ວ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໂທເນາະ ພໍບຸນໄຂ້ນະ ພາໄຂ້ໂລດ ຕື່ນມາເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ ບໍ່ໄດ້ໂທຫາແມ່ຕູ້ຊ້ຳ ບໍ່ດອກ ຫຶ ມື້ອື່ນຕື່ນເຊົ້າເດີ ເພິ່ນຕື່ນສວຍເນາະດຽວນີ້ ຄ່ອຍກິນນະກວ່າລູກຫຼ້າ. ຕິ <laughs> ໄອ້ວ່າ ໄອ້ວ່າ ຈັບມາ ຈັບເອົາເອງ ຈັບ ມືໜ້ອຍກວ່ານີ້ຄັບ ຫັ້ນ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຄ່ອຍໆ ລູກ ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍກິນນະກວ່າ ຄ່ອຍກິນນະກວ່າ ກິນແຮງກໍກະເດຍເຮີ້ຍ ເອົາລູກ ອ່ະ. ອີ່ມບໍ່? ຫື? ຫື? ນອນແລ້ວແມ່ ແມ່ຊິຕົບຕູດໃຫ້. ນອນເຕະ.
อัดไว้มันลงมา เดี๋ยวน้ำสิเหี่ยมา อัดมา มาแม่สิอัดแม่น อัดมา อัดเต้าแม่มนี่ นี่ ไว้ เดี๋ยวน้ำสิเหี่ยใส่มานอนนะ ไว้ มาลงมา นอนจับเจือนะกว่านี่ งะบักช่องเนาะ นอนจับเจือนะกว่านี่ อยากบ่ อีหล่าอยากบ่ อ่ะ กินจ้ะ กินได้ไหม กินลูกละ กินไหม กินได้ไหม ไปสิดิด ตุย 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 ตัวนอนกัดท้องอะ ตุย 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 อากาศร้อนแฮงอีหลีดอ สิบาปแต่พ่อบุญแน่ นอนอยู่นอกฮ้อนซ้ำ คิงฮ้อนตลอด เพราะว่าอากาศมันฮ้อนนี่ ใหญ่แล้ว นี่กินเองก็เป็น ใหญ่แล้ว ใหญ่เป็นสาวแล้ว ลูกไอ้จ่อยนี่ กินเองก็เป็น อันนี้บ่ลูก หืม กินเองก็เป็น อันนี้ บ่ หืม บ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ หืม น้ำ แซ่บบ่ กินน้ำ แซ่บคือกินแหม่มอยู่บ่ หืม หืม แหม่มน้อยๆ แหม่มน้อยๆ หืม ดิ้นบ่หรือกินน่ะ โอ๊ยตาย ลูกไก่ อุ้ย ขี้ชอบจูนแท้นี่ ฮะ ผายหลุดแหละ ผายผูกแขนจะหลุดบ่นะ หลุดออกเองบ่ หืม บ่ดอก หืม ผายผูกแขนเพิ่นหลุด <laughs> มันหลุดบ่ลูกบ่ ฮะ อย่าอมแม่ อย่าอมแม่ ไผสิอมผายผูกแขน สิโลกค่ะ อันนี้ดึงออกให้แม่จ้อยนี่ นี่ ดึงออกให้แม่จ้อยนี่ นี่ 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 ดึงให้แม่จ้อยนี่ เอา ดึงออก ดึงออกให้แม่จ้อยนี่ นี่ ดึงตัวนี้ ดึงตัวนี้ บ่นะ ดึงตัวนี้ บ่ดึงตัวนั้นนะ มันสิขาดตัวนี้นั่น ดูนี่ เอา ดึง ดึงออกให้แม่นี่ ดึง อึบ ดึง เบิ่ง แม่สิ เอาดึงอ่ะ นี่ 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 ดึงออกให้แม่จ้อยแน่นี่ สิออกไงนี่ มา นอนตากพุงเฉยอยู่อันนี้ ง่วงแล้วบ่นะ หืม นี่ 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 หันมานี่ก่อน ฮะ ฮะ เอา ดึงออก ดึง ดึงสองข้าง สิออกแล้วนี่ <laughs> เอาดึงเอา สิออกแล้วนี่ ดึง ดึงออกให้แน่ เอ้า คืออยากดึงแท้ อย่างอื่นนะ ตุ้มจนสิขาดนี่นะ หืม มีแต่อยากไป บ่ดื้อ บ่ดื้อ เบิ่ง แพ้เจ๊นะเบิ่ง แยะ โอ้ ไม่อยาก บ่ให้อม บ่ให้อม บ่สิป้าป้าป้าไปซะ ฮ้องป้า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 ก็บ่ตื่นบ่ พ่อเจ้าบ่ ฮ้องพ่อบุญจ้ะแน่เฮ้ย จักว่าลูกกองแกงจัก ฮ้องมึงดู พ่อบุญ หืม หืม นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ <laughs> ลิงน้อยบ่ ลิงน้อยเจี๊ยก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 บ่นี่ บ่ บ่ลูก โดดไปโดด พู้น พู้น ตีลังกาแล้วนี่ อุ้ย อ้าปากลูก อ้าปากเนี่ย อ้าปากสิ อ้าปากสิ อ้าปากแม่นบ่ บ่ หืม เออ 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 ตบมือ ตบมือ ตะ ใน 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 นะ เด ใน ตะ ใน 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 นะ ใน ใน ตะ ใน ใน ตะน้อยๆ บ่ ตะตึงตึงตึง ตะตึงตึง เห็นอะไรลูก อ่ะ ตบมือนะ ตบมือนะ ตะ ใน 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 นะ ใน ใน นะ ใน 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 ตะน้อยๆ หยุดเดี๋ยวแม่นบ่ นั่นแล้วบ่นะ หืม ตะ ใน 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 ตะตึงตึง อะ ตะตึงตึงตึง ตะตึงตึง ตะติงติง ตะติงติงติง ตะติงติง ตะติงติง ตะเด ใน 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 ตะหน่อยหน่อย ตะหน่อยหน่อย อ่ะ ตบมือแล้ว ตบมือให้ป้าลุงเบิ่งดู ตบมือให้ป้าลุงดู ตะ เลย ตะหน่อยหน่อย ตะหน่อยหน่อย หน่อยหน่อยหน่อย หน่อยหน่อย หน่อย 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 ตบมือเด้อ กินส้มผักหวาน กินตาไก่น้อย ก้อยนกยูง ตบมือ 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 ตบ อ่ะ ตบมือเด้อ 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 กินส้มผักหวาน กินตาไก่น้อย กินก้อยนกยูง โอ้ย ลูก โดย โดย ฮะ อ่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ อ่ะ ตบมือ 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 ใช่สิไห้บ่นะ แม่ให้ตบมือ โอ้ย อ่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังนะ ตกนะหะ ตกนะหะ ตกไปบ่นอนพ่อบุญนะหะ นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ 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 ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลูก ลุกขึ้นมา เบิ่งมันบาดปากอีหล่าเด้อ อีหล่าอย่าอมเด้อ แกะดู แกะมาเช็ดหน้าดู แกะเช็ดหน้าดู แกะเป็นบ่ นี่ นี่ นี่วางลง นี่ นี่ เอาดึงฮะ ตกนะฮะลูก เบิ่งหงายหลังบุ้มลงทางนั้นนะฮะ ห้ามอมเด้อ ห้ามอมเด้อ เคี้ยวยัง เอ้า เคี้ยวยัง วางไว้ลูกหลาน มันหนักอะ วางไว้ ตะน้อยๆ ตะน้อยๆ ตบมือ ตบมือนะ ตบมือเด้อ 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 ตบมือหน่อยๆ หน่อยๆ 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 ตะหน่อยๆ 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 หน่อยๆ นะ หน่อยๆ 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 เบิ่ง เบิ่งแม่ช็อตยุงก่อน เบิ่ง เบิ่งแม่ ใส่ลูก ใส่ เอ้ย เอ้ย แปะ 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 ตีมือ ตีมือแม่แปะ แปะบ่ หึ อ่ะ นั่งลง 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 นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ เออ โอเค สา เดี๋ยวแม่จบคลิปก่อนเด้อ สาเด้อ เดี๋ยวดิดนะอีหล่าก่อนเด้อ โอเคเด้อป้าลุง ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ดิดนำลูกสาวก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่รอรับชมคลิปน้องวาสนาเด้อ ป้าลุงเด้อ คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ก่อน ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี ว้าย เบิ่งดูเบิ่ง